ชวนเพื่อนกันเพื่อนพลอยมาอยู่ในงานครบเลยนี่น่าจะประมาณห้าสิบคนได้ก็คือปิดลงปิดร้านไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะมีคนอื่นเขาน่าจะรำคาญเรา
ถูก
ถามว่ามันเป็น occasion อะไรหลักๆหรือว่าเฮ้ยอะไรต้องฉลองเหรอเปล่าแค่อยากเจอเพื่อน
เออแค่อยากจะเพื่อนสิบปีอะเนาะจัดครั้งหนึ่งก็ต้องนิดนึงแหละ
ไม่มีอะไร ได้ใช่
จริงๆมีมีคำอวยพรอีกเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอมีสคริปต์นิดนึง
โอ้ แม่งจดสคริปต์
คือแบบกลัวพูดไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย เอาล่ะทุกคน พลอยก็ อยากจะบอกทุกคนว่า
ฮัลโหลกันเอง
พลอยเองค่ะ
อ่าคลิปนี้คือคลิปที่เรากำลังจะบอกเพื่อนฝูง
ใช
นะฮะคนสนิทว่าตอนนี้พลอยกำลังจะเป็นมามีกันกำลังจะเป็นป๊าป๊าแล้ว
่ ใช
เออค่ ลิปที่แล้วเราบอกป๊าป๊ามาม้าไปแล้ว
เออ
ซึ่งวันนี้วิธีการของเราคือเดี๋ยวนะดูก่อนมีใครแวบมาป่ะ
เออ จริงๆเราอะเตรียมกันไว้ว่าจะเป็นการจัดงานครบรอบสิบปีที่เราสองคนคบกัน
ซึ่งมันคือเรื่องจริงแหละเอาจริงๆแล้ว
ซึ่งคือเรื่องจริงด้วยนะคะ แล้วก็ประจวบเหมาะเราก็จะเหมือนจัดกิจกรรมโน่นนี่นั่นให้เขามีเล่นกงเล่นเกม แล้วสุดท้ายเราก็ขึ้นไปพูดกล่าวขอบคุณ แล้วก็จะ surprise
อ่านี่คือเดี๋ยวเราก็จะให้บัวเป็นคนถ่ายคลิปเหมือนกันเราก็จะ เปิดคลิปซ้อนเปิดคลิปอีกทีอันนี้ถือว่าเป็นการเปิดจริงๆเดี๋ยวคุณจะเห็นว่าความตอแหลของเรา
ใช่ เฮ้ย
โอเค
ไม่ได้ดิ
แค่นี้
surprise
แล้วเดี๋ยวให้ทุกคนรู้พร้อมกันว่าพลอยมี baby ฮัลโหลกันเองครับ
พลอยเองค่ะ
อ่ะเรามางานอะไรว่าไปสิ
งานสิบปีพลอยกัน anniversary
แม่งโคตรแก่
<laughs>
นี่คบกันมาแล้วสิบปี
เออ
เออจริงๆมันคือวันที่วันนี้คือวันที่ห้าแต่วันที่ครบรอบคือวันที่หก
ห้า ใช
ตุลาจำได้
่ เออ
จำได้
สิบปีเพิ่งจำได้ปีนี้คิดดูแล้วกัน
ใช่ นี่คือครั้งแรกที่กูจำได้เลยธีมคือ
ธีมคือลายเสืออ่ะฉันก็เป็นแม่เสือสาว
ใครในโลกก็รู้ว่ากูโดนบังคับใส่เสื้อใช่จริงๆเอาละละละโอเคชวนเพื่อนกันเพื่อนพลอยมาอยู่ในงานครบเลยนี่น่าจะประมาณห้าสิบคนได้ก็คือปิดลงปิดร้านไปเลย
เฮ้ยมันมีความหมายเดี๋ยวฉันจะบอกในงานเอ อ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะมีคนอื่นเขาน่าจะรำคาญเรา
ถูก
ถามว่ามันเป็น occasion อะไรหลักๆหรือว่าเฮ้ยอะไรต้องฉลองเหรอเปล่าแค่อยากเจอเพื่อน
เออแค่อยากจะเพื่อนสิบปีอะเนาะจัดครั้งหนึ่งก็ต้องนิดนึงแหละ
ไม่มีอะไร ได้ใช่ แต่งหน้าสองชั่วโมง นั่งหลังขดหลังแข็งไอ้เราก็นั่งรอไปสิ
กลัวกลัวไม่สวยไงนานๆทีแบบจะจัดเต็ม
โชว์ชุดโชว์ชุดให้เขาเห็น เกลียดการสะบัดแล้วคราวนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศงานนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูว่ามีใครมาบ้างนะคะ
วันนี้ครบรอบ สิบ ปีนะคะ Happy Anniversary นะคะ ขอให้เขาทั้งสองคนนะคะ มี baby เร็วๆค่ะ มีลูกเร็วๆนะ เพราะว่าเราก็ลุ้นกันมากอยากเห็นเนาะคุณกันต้อง นะ เร็วๆหน่อยนะ เร่งด่วนหน่อย เร่งด่วนหน่อย
มีความสุขมากๆนะ
นี่เขาทำอย่างเงี้ยนะ ก็คงน่าจะรู้แล้วแหละว่าคืออะไร
โอ้โห
ก็ขอให้คู่นี้นะครับ รักยังไง รักเหมือนเดิมเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ จากตลาดสามย่านสู่ย่าน ย่านนี้เรียกย่านอะไรรามอินทรา และรักตลอดไปนะครับผม
ก็ขอให้มี ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ มีความสุขมากๆ
ก็ขอให้พี่พลอยกับพี่กันมีน้องเร็วๆนะคะ รออยู่ค่ะ
Happy Anniversary นะคะพี่พลอยพี่กันเปรี้ยวกับกิ๊กนะคะขอให้พี่พลอยพี่กันนะคะคบกันไปนานๆให้มากกว่าสิบปีนะคะคบกันไปจนแก่เลยนะคะแล้วก็ขอให้มีน้องไวๆนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยอยากเล่นกับน้องแล้วค่ะอยากเป็นน้าๆแล้วนะคะรออยู่นะคะ Happy Anniversary ค่ะ
วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ครบรอบ สิบ ปีของพลอยกันก็หนึ่งทศวรรษเท่านั้นเอง เออมีอะไรจะพูดไหมคะสามี
อ่าครับ เดี๋ยวพลอยจะเล่นเกมก่อน อะไรวะ
ทุกคนอยากให้มาร่วมเล่นเกมด้วยกันนะคะ ก็ไหนๆสิบปีแล้วพลอยก็มี สิบ คำถามนะคะ ใครตอบคำถามได้มากที่สุดและเร็วที่สุดนะคะ รับเงินมูลค่า สามพัน บาทไปเลยค่ะ จริงๆจะเป็น ห้าพัน บาท แต่เราแบ่งไปให้กับคนที่แต่งกายถูกต้องแล้วก็ยอดเยี่ยมที่สุดในคืนนี้อีก สองพัน บาทค่ะ เออเดี๋ยวจะต้องให้โหวตนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
การพลอยใช้เวลาศึกษาดูใจกันนานแค่ไหนก่อนจะขอเป็นแฟนหนึ่งเดือนสามเดือนฮะหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนแปดเดือน
ตอนแรกว่าจะตั้งช้อยสามวันว่าคนตอบเยอะแน่เลย ตลอดเลยอ่ะ แปดเดือนนะคะ
อ่ะคำถามข้อต่อไปนะครับ กันและพลอยคบกันกี่ปีต่อก่อนตัดสินใจแต่งงานเจ็ดปีแปดปีเก้าปีสิบปี
คำถามนี้ง่ายมากๆนะคะ
ทำไมกูไม่รู้อะ
เอ้าเดี๋ยวก่อนพี่ รางวัลที่หนึ่งตกเป็นของโอ๊คค่ะ และรางวัลปลอบใจที่ทั้งเก้าเชิญมารับนะ
ไอวีทำไมมึงรู้เรื่องกูดีกว่ากูรู้วะ
เงินสดมูลค่า สามแสนบาท รางวัลแต่งกายยอดเยี่ยมค่ะ น้องเปรี้ยวเชิญมาหน้าเวทีค่ะ เรียกคะแนนหน่อยค่ะเรียกคะแนนหน่อยค่ะ
โอเคฮะ และระหว่างนี้ขอทุกอย่าง ตอนนี้อยากอยากอยู่ด้วยกันมากกว่า ขออนุญาตไม่ถ่าย story ไม่ถ่ายใดๆเลย คือต้องต้องบอกว่าคือกันก็ไม่ค่อยชอบงานอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะคือเวลากินเหล้าก็กินเหล้ากันที่บ้านอยู่แล้ว ยินดีมากๆที่ที่คุณภรรยาเป็นคนจัดแจงทุกอย่างให้ทุกคนได้ได้รวมกัน
จัดแจง
คือผมไม่รู้เรื่องทุกอย่าง sequence อะไรเลยจริงๆนะครับ ครบรอบสิบปีที่คบกันมาเวลามันเดินผ่านไปเร็วมาก เอาจริงๆแล้วคือปีนี้ปีนี้ผมสามห้าพลอยกำลังจะสามห้า คบมาสิบปีแล้วอะในในคำว่าจริงจังของทุกๆขณะอายุมันมีความจริงจังต่างกันเสมอ แล้ววันที่ตัดสินใจแต่งงานผมก็รู้สึกว่าผมได้เลือกคนไม่ผิด และผมไม่ได้ผมไม่ได้เลือกเขาเองก็เลือกผมเช่นกัน ก็ยินดีที่อยู่กับคุณมาสิบปีนะครับ แล้วก็ยินดีที่คุณมีเพื่อนที่น่ารัก แล้วก็เพื่อนผมที่น่ารักเช่นกัน แล้วก็ยินดีที่วันนี้พวกเรามาอยู่รวมกันจะได้มีความสุขร่วมกัน แล้วก็หวังว่าอย่างน้อยๆอาจจะไม่ได้ดีที่สุดก็คงมีทะเลาะกันบ้างตามเรื่องปกติ มันมันชอบในข้อดี และมันรับได้ในข้อไม่ดีซึ่งกันและกันแล้ว ผมกับพลอยก็เป็นคู่หนึ่งที่ใช้ชีวิตคู่ ได้ดี ในในคู่หนึ่งเช่นกันนะครับ ยินดีที่ทุกคนมางานในวันนี้ครับ
ถึงตาพลอยนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่สละเวลามางานวันนี้เนาะแล้วเราก็อยากให้มาอยู่ร่วม ความทรงจำนี้ด้วยกันนะคะ ก็ ตลอดระยะเวลา สิบ ปี anniversary ไม่เคยจัดงานอะไรเลยนะคะ ก็ครั้งนี้ สิบ ปีก็เลยจัดซะหน่อยเนาะเออแล้วก็ <laughs> จะร้องไห้แล้วทำไมอ่ะ แล้วก็จริงๆที่บอกว่าลายเสือหลายๆคนทำไมเป็นลายเสือ เพราะว่านี่คือธีมงานวันเกิดพลอยที่พลอยจัดครั้งแรกที่เจอเขา คือกันก็เป็นนายพรานแล้วฉันก็เป็นเสือ คือก็เลยถูกล่าไปเลยค่ะวันนั้น เออ จริงๆมีมีคำอวยพร อีกเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอมีสคริปต์นิดนึง
โอ้ แม่งจดสคริปต์
คือแบบกลัวพูดไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย เอาล่ะทุกคน พลอยก็ อยากจะบอกทุกคนว่า พลอยท้องแล้วค่ะ พลอยท้องแล้วค่ะ
อ่ะหยุดหลังจากนี้กูรันเองโอเคอันนี้ sequence กูละ กูงง sequence มาก คือจริงๆแล้ว บอกทุกคนก่อนขอโทษทุกคนด้วยอันนี้คือเรื่องจริงนี่คือครบรอบสิบปีที่คบกันมาจริงๆและ ตอนนี้พลอยท้องสามเดือนกับสองวัน คือขอโทษขอโทษที่บอกใครไม่ได้เลยไอ้ชิบหาย เออคือก็ก็ได้บอกสักทีคือมันก็เป็นการถือเคล็ดด้วยสามเดือนคือแปลว่า เขาเขากับเรามีบุญร่วมกันแน่ๆเราไม่เคยมีวิชาพ่อวิชาแม่เหมือนกันเราก็คงจะต้อง เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะผมก็มีอะไรก็แนะนำผมกับพลอยได้แล้วกันนะวันนี้บีเป็นแม่แล้วนะ ดีด้วยกับลุงกับป้าทุกคน
ก็อย่างที่กันบอกว่าเออก็อยากให้ชัวร์ด้วยเพราะว่ากลัวเผื่อแบบมีอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ย
กลัวอะไรผิดพลาดใช่
พอเราก็ถามว่าเราตั้งใจก็ตั้งใจ
ก็ตั้งใจทุกดอกนะ
ก็ตั้งใจ
พวกคุณกำลังจะเป็นลุงเป็นป้ากันแล้วนะครับ
และพีคมากนะยินดีกับพี่พลอยพี่กันด้วยนะคะ อ่ะช่วงนี้แสดงความดีใจและยกแก้วขึ้นมาได้นะคะ นะคะแสดงความยินดีพร้อมกันนะคะ
เอาละงานในวันนี้ก็ถือว่าเสร็จลุล่วงด้วยดีนะจริงๆแล้วคือมันครบรอบสิบปีที่เราเป็นแฟนกันจริงๆแล้วก็ถือเป็นโอกาสดีที่ได้บอกว่าตอนนี้กันจะเป็นป๊าป๊าและบีก็จะเป็น
ใช่ มาม่า
แล้วเรียบร้อยนะครับก็แสดงความยินดีกันไปเรื่อยหลังจากนี้พวกคุณก็คงจะได้รู้แล้วว่าผมกับพลอยกำลังจะเป็นป๊าป๊ามาม่าคนกำลังจะเป็นครอบครัวกันที่สมบูรณ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เราเห็นเขาโตไปพร้อมกันดีกว่านะครับผมอยากให้วันหนึ่งที่เขาโตแล้วเขากลับมาดูคลิปพวกนี้เขาน่าจะดีใจว่ามีคนหวังว่าจะเห็นเขาคอยคอยยิ้มให้เขาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเกิดมาน่าจะเป็นเรื่องดีที่เกิดกับลูกผมแล้วก็ลูกพลอยขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามนะครับฝากกด
ใช่
subscribe ฝากกดกระดิ่งใน YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ใน Facebook Page ของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
กันเองครับ
ไปเองค่ะ และจิ๋วเอง
กันน้อย
กันน้อยไปน้อยยังไม่รู้เพศกันเลย <laughs>
บาย
The fucking Eagle Double G. You know I'm mobbing with the D R E.